สวัสดีครับ จะพาไปดูบ้านลุงโฮจิมินห์ที่อยู่ในนครพนมครับ
ไปดูจุดดั้งเดิมจุดแรกนะครับ ของบ้านลุงโฮซึ่ง ได้มาอาศัยอยู่ณบริเวณจุดนี้ เป็นจุดดั้งเดิมนะครับ ไปดูกันครับ น่าดูมากเลย
อยู่ประมาณห้าปีมาอยู่นี่
ครับ
ทำใหม่หมดแล้วไม่มีใครรู้หรอกนะน้องผมไม่รู้หรอก
อันนั้นทำใหม่ใช่ไหมครับ
ใหม่หมด
โอ
คือ
เป็น
้
อดีต
เป็นพี่ของคนนั้นเหรอคะ
มีเออน้องผมพี่น้องเก้าคนมีผมคนเดียวได้ยินบรรพบุรุษตระกูลผมใหญ่มากหัวดีสุดของเวียดนาม
อืม อืม
ต้นตระกูลเป็นคุณนางจีน
อืม
ตระกูลหูเจอผมชอบอ่านหรอกเพิ่งประวัติศาสตร์เขาบิดเบือน
อืม
ลุงโมเนี่ยคอมมิวนิสต์ลัทธิคอมมิวนิสต์นี่ลุงโมตระกูลเหงียนจนจน
อืม
อาจารย์มาเราเขาไม่เชื่อเขาดูหมูให้เขาดูบ้านเกิดไง
อืม
อันนี้
อืม
บ้านแม่ลงหว่างที่ราน ถี่ผู้หญิงนะผมชอบผมได้เรียนภาษาเวียดนามแอบเรียนบ้านเขาเลิกเรียนน้องผมเพิ่งเกิดคนนั้นเพิ่งเกิด ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม ลุงเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่
แอบ ผมรู้นั้นมันอยู่ที่คน ตระกูลหวอคนที่ทำโรงดังนายพลหวอเงินยาบไงบ้านเราเลยวนเจี๊ยบอะตีทิ้งหูนะ
อืม อืม ครับ
ที่เป็นครอบครัวหนึ่งเป็นคุณนางวิญญาณนางเป็นเป็นหวอคิดว่าผมเลยนะ คนเราต้องโง่เฮงคนเอเชียเราเวียดนามจริงเขาเป็นไตมาก่อนนะผู้ไทยใจดำนี่แหละแต่โดน
อืม อืม
อืม
จีนยึดพันธุ์สมัยโรฮั่น
อืมอืม
ผมมีหนังสือได้ผมญาติผมเขียนได้ผมญาติผมหนังสือคนที่เขียนประวัติศาสตร์ญาติผมมาสามครั้งแล้วในพลหัวต่อสาย อุตระกูลใหญ่มากที่เวียดนามแต่หัวดีหัวดีอยู่ที่โง่เฮง คนเอเชียเราไม่ต่างกันหรอกนี่
ครับ
อืม
คือเวียดคือเราเห็นแล้วจริงๆผมชอบอ่านหนังสือ แต่คุณบุ๋มหัวดีไผ่รู้ไผ่เบี้ยนนี่
อืม
จริงๆเขาเขียนไอ้ผมชอบคอลัมน์ไทยรัฐคอลัมน์นี้เนี่ยไอ้ทักช่างเรื่องอันนี้ศักดิ์เดียอันนี้กษัตริย์ไอ้คนสุดท้ายของราชวงศ์ไตอันยังเมืองโดนเสียท่าแล้ว จีนนี่แต่งงานผู้ชายกษัตริย์จีนอ่ะ ผู้หญิงทางไอ้ชนชาติไตแต่งงานเพื่อ จีนแต่งเพื่อ สืบพงลับเลยเหลี่ยมเยอะคนจีนเลย
อืม ครับ
เลยทางนี้ไม่ระวังสองพันปีก่อนเลยโดนจีนยึดพันก็ตำราเวียดนามนี่สมัยโลฮั่นยึด เวียดนามสมัยก่อนเลยอ่านอ่านจากวันลังวันลัง เขาเขาผู้ชายโดนฆ่าหมด
อืม
ตำราเรียนเวียดนามนะผมได้เรียนด้วยแล้วญาติผมคนนี้ไหนพลบอก
อืม
หญิงนางบำเลอเลยเวียดนามเลยเป็นจีนแต่เวียดนามพวกนี้มีห้าสิบสี่เผ่านะแต่เขาเน้นสองเผ่าใหญ่เผ่ากิงคนจีนนั่นแหละแต่ไม่ยอมเป็นจีนแต่ก่อนเวียดนามใช้ภาษาจีนเพราะฝรั่งเศสปกครองและดัดแปลง
อืม อืม ครับ อืม
ผมอ่านได้ผมได้เรียนสูงเติบแอบเรียนบ้านผมโรงเรียนเขาเรื่องเรียนน้องมันไม่รู้หรอกโง่ไม่ดีคนละต้องหน้าใหญ่ผมมีลูกชายสองคนก็จบวิศวะอยู่ระยองไม่มีหรอกคนแถวนี้ไปอยู่ที่อื่นโดยย่าย่าถ่ายย่าผมย่าผมก่อตั้งหมู่บ้านกับสามีคนแรกแค่นี้
อืม
นำเดิมย่าผมท่านคุณร่วมนำคุณพระทานจากสิริสวัสดิ์เจริญนักชื่อตรงย่าคนที่สองปู่มาเคลื่อนไหวพี่ปู่หัวตองได้ มาเมืองไทยเมืองแม็กนี่กระบวนการเขาสู้แต่ตระกูลสู้ฝรั่งเศสแต่ลุงโฮยังไม่เกิดเลยนะ ทั่วผมดูตัดคอหลายคน
อืม อืม
เลขาระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยเลขาพรรคใหญ่สุดนะ
อืม
ไม่ใช่ดีนะเลขาก่อตั้งพรรคคอมก่อนจะมีพรรคคอมมิวนิสต์นอกจากผมกลับเวียดนามร้อยหกเจ็ดปีก่อนเอามันนี่รูปญาติผมเอามาปีแล้ว
ครับ
ลูกปู่ผมทำใหม่กับหลานเอาหลานมาสองคนบอกผมบอกจำได้นี่บอกจำได้แต่นั้นปู่ยังคิดไม่เหมือนผมใน
อืม
รู้ตระกูลนี่สูงมากหน้าใหญ่อะ
อืม
สมองเยอะไงสมัยแอดมาร้องเพลงสมัยยังโควิดอะ
อืม
มานี่ไม่นึกว่าท่านเก่งแอดเก่งว่ารู้ว่าในพลหวงเป็นญาติตระกูลบูแอดก็ตระกูลบูเช่บูเช่อูเช่บูของจีนเลย
อืม
อันเดียวกันบูเจ๊เคียนผมก็ ต้นตระกูลของคุณนางจีนชื่อบูมันปกครองเวียดนามสมัยสามีอยู่เลย
อืม
กับเขาตายอ่ะเพราะว่ามันแยกมันจะใกล้แล้วปลายระวงถังไงแล้วถังมีสองตระกูลความอำนาจตระกูลหลีกับหลีคือบ้านเรารู้แต่พระถังไทจงหรือหลีซื่อหมิงแต่ก็ฆ่า
อืม
อืม
พี่ชายนะฆ่าน้องชายคือไม่ฆ่าก็แกก็ตายฆ่าแย่งอำนาจกันไง
อืม
ผมชอบอ่านประวัติศาสตร์จีนก็อ่านจากนี่แหละไอ้กิเลนไทยรัฐกิเลน คนไอ้จริงๆเวียดนามสมัยก่อนกษัตริย์ต่างๆและ
มีโบมนะครับ
อาญาติผมนายพลบอกจะร้อง
มีโบมมี
รวมประเทศได้พศแปดพศแปด
ถาดมีนาฬิกา
พศเก้า
มีตะเกียง
ญาติผมนี่นายพลบอกที่แกบอกตองสายเป็นหลานน้องสาว
มีเตารีดสมัยก่อนนะครับ
ได้มอบหมายจากอดีตนายกฟาร์มบันดง
มีแต่ของเก่าๆเลย
กับคนนี้ผมมีรูปกับอดีตนักปีศึกษาเวียดนามมอบไปให้คนคือเขาคว้าตระกูลนี้เป็นกษัตริย์อ่ะ
ของลุงโฮนะครับ
ไอ้คนนี้
อืม
คือการนักรัฐศึกษาเดี๋ยวนี้ลูกเขาก็เป็นนายกระบบคอมมิวนิสต์เวียดนามลาวอะไรเขาไม่ให้คนอื่นเป็นเขา
อืม
เอาตระกูลตระกูล
ต้องต้องเป็นลูกหลานใช่ไหม
เขามีตระกูลตระกูลต่อสู้เหมือนท่านไกรสอนรู้ไหมท่านไกรสอนพรหมวิหาร
อืม
พวก
มดขนม
ก็เอากาแฟเหรอ
เอากาแฟอุดหนุนกาแฟ
กาแฟดำนะคะ
ครับ
เป็นอะไรคะกาแฟดำ
แบบนี้กาแฟดำนะคะ ค่ะ
อันนี้เป็น
กาแฟขี้ชะมด
อ่าไม่เคยกิน
ค่ะอันนี้ดำล้วนๆเพื่อสุขภาพ
กาแฟ กาแฟ ทั่วไปละขี้ชะมดไม่เอา
มวงนี้บาทมวงนี้เห็ดเห็ดได้เหลือบางเหรอแหละ มันมีปีกไงแองมันมีปีกด้านหลังเด้อปีกมันนะ
กล่องเท่าไหร่คะ ก็เอาอันนี้เหรอ
ใช่
กาแฟดำ
ช่องเดียวกันเมื่อ
เอากาแฟสักเอาสักสองกล่อง
กันนิดเดียว เดี๋ยวนี้งก
ครับพาท่านผู้ชมมาชมที่บ้านลุงโฮชิมินห์นะครับบ้านดั้งเดิม ในยุคก่อตั้ง
เออปีกก็มีกันจมูกมีเด้อ
ในยุค บุกเบิกนะครับ
เออ
ช่วงกอบกู้
แต่หน้าหนาวค่ะ
นะครับบ้านเมืองลุงโฮชิมินห์ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
รุ่นนี้เท่าไหร่แล้ว
มาอยู่ที่บ้าน
อันนี้รุ่นที่สามค่ะรุ่นแรกคือปู่รุ่นสองคือพ่อรุ่นที่สามปัจจุบันลูกหลานคอยดูแลตรงนี้จ้ะ
หลังนี้ นี่เป็นรุ่น
รุ่นปู่รุ่นญาติรุ่นพ่อ
รุ่นแรก ไอ้รุ่นที่สามนะครับรุ่นแรกก็คือรุ่น ลุงโฮชิมินห์ก็มา อยู่ที่นี่นะครับ นะครับเป็นจะเรียกว่าเป็นรุ่นปู่ แล้วก็มารุ่นพ่อแล้วก็ ช่วงที่ดูแลก็เป็นรุ่นหลานนะครับ
บอรู้
ช่วงที่สามแล้ว
ปีหกห้า
ก็มาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวจะไป ไหว้
บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับอยู่ที่นครพนม นะครับอยู่ที่นครพนม
เอออ่ะอ่ะ
เป็นบ้าน
แน่นะอ่าตัวอ่าที่ออกจากโรงพยาบาล
หลังแรกเลยเป็นบ้านชุดแรกเลยที่มาอยู่นะครับ มาอยู่ พื้นดินจุดนี้ก็เป็นพื้นดินของลุงโฮจิมินห์จริงๆนะครับ ลุงโฮจิมินห์ก็มาบุกเบิกมาอยู่ที่นี่นะครับ ในช่วงที่
ก็อ่า
กอบกู้บ้านกู้เมืองของลุงโฮ ก็ได้มาอยู่ที่นี่ รุ่นที่อยู่นี่ก็เป็นรุ่นที่สามนะครับ รุ่นหลาน อ่าเป็นช่วงดูแลนะครับ ดูแลหมู่บ้าน
มีเบอร์โทรอยู่ จะไปเยี่ยมเราอยู่
นะครับ อยู่ที่นครพนม นะครับ นครพนม
อ๋อบะ โจงง
รุ่น
เออ
รุ่นหลานก็จะดูแลทรัพย์สมบัติ ดูแลบ้านดูแลทรัพย์สินต่อนะครับ
นี่ แอมไม่ลือล้างบนสิ
เข้ามาเที่ยวมาชมได้ไม่มีค่าเข้าชมนะครับ
หัวผ่านหัวเถียงโจ้เถียงโจ้เลยลูกกระโจนี่แหละ
แต่เป็นการขายสินค้า
จะ ถ้ามาได้จ้ะนั่นแหละ
นะครับ ขายสินค้า อยู่ใกล้ๆตัว
เมื่อไหร่ก็มาแยกเอาแยกเอาเลย
จังหวัดนครพนมนะครับ
บาทแบ่งบาทแบ่งง่ายๆนะจ้าบาทนะคะขายตำหวย
ดูใน จี พี เอส ก็พิกัดบ้านลุงโฮจิมินห์นะครับ
อย่ากลับมือนี่ยาวเด้ออย่าอย่าอย่า
น่าดูมากนะครับ ซึ่ง มีประวัติความเป็นมา หลายๆ สิ่งหลายๆอย่างเราเข้ามาดูแล้วเรา ประทับใจ ในความ
ถ่ายรูปได้ด้านหน้า
ตั้งใจความพยายามนะครับ ความตั้งใจความพยายามของลุงโฮจิมินห์
นั่งได้เลยจ้า
ซึ่งได้มา
แอบพูดเก่งจัง
ตั้งหลัก ตั้งหลักแล้วก็มาช่วงจะเรียกว่ากอบกู้ บ้านกู้เมืองของลุงโฮก็ได้มาอยู่ที่นครพนม
ถ่ายรูปเลย
นะครับ มาอยู่ที่นครพนม ในช่วงรุ่นหลานก็จะ
ไซส์ใหญ่ก็มีนะไซส์ใหญ่เออเอาให้มันพอดีกับหัวเลยนะ
ดูแลบ้าน นะครับ ของลุงโฮ ขายของที่ระลึก
มีค่ะ
นะครับ
ของหนูก็มี
ขายของที่ระลึก เป็นสินค้าจากเวียดนามนะครับ เป็นส่วนมาก
โอ้พูดเก่งจัง
นะครับ จะอยู่คนละที่กับอนุสรณ์สถานของลุงโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งเป็นคนละที่กัน บ้านจุดนี้ก็เป็นจุดดั้งเดิม นะครับ เป็นจุดดั้งเดิมที่ท่านได้มาอาศัยอยู่ ในช่วง กู้บ้านกู้เมืองของลุงโฮนะครับ ลุงโฮก็จะเป็นรุ่นปู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรุ่นหลานที่ดูแลบ้านดูแล ทรัพย์สมบัติของท่าน
สวยนะ
นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ เป็น จุดเริ่มแรกที่ ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวมีโอกาสมานครพนมก็ มาชมได้นะครับ รุ่นหลานก็จะดูแลทรัพย์สมบัติ ดูแลสิ่งของ ดูแลประวัติความเป็นมา ไปเรื่อยๆนะครับ จะมีชุด อ่าวใหญ่นะครับ ให้ท่านได้ชม น่าชมมากนะครับ ซึมซับประวัติความเป็นมาของลุงโฮจิมินห์นะครับ มีเอกสารเก่าๆ มีสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ให้ท่านได้ชมนะครับ มีสินค้าให้ท่านได้เลือก ซื้อ นะครับ
ชาอักสัมชาเขียว ดีบัว
ครับ
ชานี้ลดความดันไขมันทานมะเร็งท้องไม่ผูกกินแก้ร้อนใน
อืม ครับ มีชา
นี่มือสำหรับพนมนี่แหละอยู่จังหวัดไหนคะ
เอ่อ
อยู่อุดร
โอ้อุดร
อุดรอยู่ที่อยู่ที่อุดรก็เคยไปดู
อุดรค่ะ การน้องโอนค่ะ
ครับ จุดนั้นก็ไปดูมาแล้ว
ค่ะน้องโอนปู่มารอที่อุดรนะคะแกอยู่แค่สองสามวันเองแกอยู่แค่
ครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่นานใช่ไหม
น้องโอนไม่อยู่ไม่นานปู่ไปรอตรงนั้นแหละสมัยก่อนปู่มีหนวดแต่น้องโอนไม่มีหนวด
แต่แต่อยู่อุดรเขาก็ทำเป็นบ้านเป็นหลังอยู่เลยนะ
บ้านหลังเขาก็บ้านโฮไปไงเขาบอก
ใช่ ลุงโฮอยู่นั่นไม่รู้นานกี่ปีไม่รู้
เขาบอกเขาทำเพื่อเงิน
อืม
อยู่แค่ชั่วคราวเฉยแต่ลุงโฮมาอยู่ประมาณห้าหกปี
อยู่ดอนไม่ได้อยู่นานใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่นานปู่ไปรับการ